เป็น
สองสามสี่ห้าขั้นตอนลำเลียงภัตตาหารนะครับ
ใจบุญหลายเนาะ หายากได้เป็นภาพดี
ลำเลียงภัตตาหารมาถวายพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับที่ศาลากลางบ้านบ้านแสนสุขนะครับ
หายาก มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีพระคุณหลวงตาของเรา
อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับบุญ
เป็นประมุขประธานนำพา
เบิกบ้านนะครับนี่
เข้าสู่เส้นทางแห่งศีลแห่งธรรมแห่งคุณงามความดี
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ อาศัยกำลังของคนหนุ่มนี่นะครับมาช่วยลำเลียงภัตตาหารนะครับ
เอาในม่วงเมาดนในไพศาลแสนซ้ำอาศัยผู้เปิดหูคันเอิ้นปลูกเอา เอาในงมมัวให้เดินไปท่านตาบอดอาศัยผู้เปิดหูจูงเอาใส่ทาง ก็ได้เห็นกระบวนเบื้องตั้งที่ลงหาหอมกับไข่ที่พอได้หงหอมแจ้ง
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของโยมนี่นะครับช่วยลำเลียงภัตตาหารมาถวายพระนะครับ
ความเดี่ยวความจีตน
บ้านแสนสุขอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ครูบาอาจารย์เฮาก็เอาเขา แถวละสามผ้าครับผมเอาแถวละสามผ้า
แต่ว่า
อันมันจะเป็นแถวเป็นปู
ค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะครับเนี่ย
อันหนาใส่กันกับเฉลี่ยเอาครับสองละสามผ้าแต่ว่าพวกเขาเกินเยอะครับ ผมเดี๋ยวจะไปเสริม ไปทางวัดเนี่ยเป็นแต่งเป็นปิ่นโต ไปทางวัดเนี่ยโยมไปเกิด แต่งปิ่นโตเรียบร้อยแล้วก็จะได้นำไปส่งพอมีผู้เป่าวัด มีพระอาจารย์พระครูบดีกาโนเพียร อาจารย์มหาวิเชียรอาจารย์อานนท์
นะครับโยมมาเตรียมภัตตาหารไว้แต่ตีสามนู่นนะครับ
อาจารย์อดีเทียบ
ไม่งั้นมันจะไม่ทันนะครับ
ญาณวโรอดีเทียบ
เฉพาะพระนี่ก็ร้อย
ยิตาสังวโร
ต้นๆนะครับส่วนแม่ขาวแม่ชี
วัดเฮามีสามเทียบอยู่นะ
ประมาณสามสิบกว่าเกือบสี่สิบชีวิตด้วยกันนะครับมารวมกัน
อดีเทียบอดีเทียบคีตาสีโล มาจากบุรีรัมย์
นะครับปกตินะครับ
หรือสุรินทร์
ก็จะมีผู้เฝ้าวัดนะครับประมาณสี่ห้ารูปนะครับพระนะครับและก็แม่ขาวแม่ชีผู้สูงวัยผู้ไม่สามารถที่จะมาได้นะครับ
อาจารย์เปิดมาปฏิบัติธรรม ผู้อยู่ทางวัดก็ต้องไป จัดไป
เฝ้าอยู่วัดนู่นนะครับ
หลังจากครูบาอาจารย์ ฉันแล้ว ก็ขึ้นรถเอาเด้อขนาดเด้อขึ้นรถหกล้อ มีผู้ขับให้บ่พูดเลยอีกพันหนึ่ง มีผู้ขับรถก็เอาทั้งสองคันรถเด้อ ทั้งสองคันมาจอดรถครูบาอาจารย์ถวายความสะดวกเพิ่น ขึ้นรถ ออกบางลูกก็ตามสังขารบ่ให้เฒ่าดอกแต่ว่าสังขารมันบ่สะดวก
คัดแต่คนหนุ่มนะครับมายกสำรับกับข้าวนะครับเนี่ย
ถวายความสะดวกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลังจากฉันแล้วก็ขึ้นรถ
<laughs> มาฮอดเมื่อวาน
รถไปส่งก็มีผู้ขับโชเฟอร์ไปตึงสอง
บ่ ประมาณจักห้าโมงนี่แหละมาฮอด แต่ว่าบ่
ตึงสองพันรถเด้อหกล้อเด้อ
บ่ทันได้เย็นปานใดมาแต่พุ่นมาฮอดนี่ละเย็นดีคัก
วันนี้ยังบ่แลงเด้อไม่ออกเด้อ ยังบ่แลง
สงสัยเทวดาที่นี่อยากให้เย็นนะครับก็เลยดลบันดาลให้อากาศเย็นสบายนะครับนี่
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คุณแม่ชีก็ลงแถวละหาเด้อแม่ชีเด้อ แถวละหาผ้าเป็นจีผ้า ลงแถวละหา คือมาบ่หลายกว่า
ครูบาอาจารย์อยู่เต็มเลยนะครับข้างในนี้นะครับนี่
เอากับเบิ่งเอา เอากับเบิ่งแง่
พระเดชพระคุณหลวงตาก็เดินทางมาด้วยนะครับ
ยังบ่แลงสิบเจ็ดนาฬิกา
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่
สามสิบนาทีก็ สัญญาณระฆัง
บุญเบิกบ้านนะครับศาลากลางบ้านบ้านแสนสุขอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ครูบาอาจารย์ประสงค์เอาบังคับ ทางวัด ทางวัด
พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ทุกรูปทุกองค์ เจริญสุขสวัสดีพิวัฒนมงคลไปยังญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน วันนี้มนต์พระคุณเจ้าทำภารกิจ วันนี้เป็นวันเปิดงาน นะทาง ศาสนพิธีกร เลยบอกว่าให้เป็นองค์เปิดงาน สงสัยจะผิดคิว สงสัยจะผิดคิว พอเขาแม่เขาก็ ทำภารกิจ วันนี้ภาคเช้าอากาศดีๆ ของวันที่เจ็ด ฝนไม่ตกอากาศเย็นสบาย อากาศเย็นสบายอย่างนี้มันต้องสะพายบาตรแบกกดเข้าป่า นั่งภาวนาที่โคนไม้สักต้นสงบสงบคงจะมีความสุขนะ โอดินนังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิตโต สัพเพภุเวนตุสังกัปปัง จันโทปนรโส ยะถามนิโชติ ระโส ยะถา
มาตังสิตาจยะตาตามิยามามังสุริโยจันทิมาราชากุณวันตาลารามิจาพระมมาราชาอินทาจัตุโลกปาราชเทวตายโมเมตามนุสจามัจตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขิโหนตุปุญญานิปัตตกามิเมสุขังจติวิดันเนตุติปะมาเมนะโวมาตาอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจติปาหังสุระเปเจวะตันุปาทานาเชตานังเจสันตาเยเหตาธัมมายาวานิพานะโตมะมังนัสสันตุสัพพะทาเยวายัตตาโตภะเวมะเวอุจุติตังสติปัญญาสันเลโกริยังเปกามาลาละมังกุโร